เมื่อครอบครัวชาวซิกเข้ามาตั้งรกรากในพระนครมากขึ้น แต่ยังไม่มีศาสนสถานหรือคุรุดวาราเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จึงมีการสร้างอาคารไม้ในย่านบ้านหม้อ เพื่อเป็นคุรุดวารา ศาสนสถานแห่งแรกของชาวซิกในประเทศไทย และได้ขยับขยายสร้างศาสนสถานแห่งใหม่ที่หัวมุมถนนจักรเพชร ย่านพาหุรัตน์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นในปีถัดมา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อาคารคุรุดวาราโดนผลกระทบจากระเบิดจึงเกิดรอยร้าว ประกอบกับสถานที่เริ่มคับแคบไม่เพียงพอต่อจำนวนศาสนิกชนชาวซิกที่เพิ่มขึ้น จึงมีการสร้างอาคารของคุรุดวาราขึ้นใหม่ เป็นวัดซิกข์แห่งแรกของไทย โดยมีสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา องค์กรกลางของชาวไทยที่นับถือศาสนาซิกทำหน้าที่บริหาร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย